Big Destination สัปดาห์นี้เราขอเสนอสุดยอดเส้นทางสุดประทับใจจากทั่วโลกครับ
เราอยู่ที่ ฝรั่งเศสครับอยู่ที่มหานครปารีส นี่เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งถนนชื่อว่า
โอโมเตะซันโด
จะชวนคุณผู้ชมมาดูสัตว์ประจำชาติของภูฏานคุณผู้ชมฮะ
ไหน
เมืองแห่งความโรแมนติก นครปารีส ประเทศฝรั่งเศส ปารีสเป็นเมืองหลวงของฝรั่งเศสที่มีอายุมากกว่า 2,300 ปี เมืองแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 105 ตารางกิโลเมตร เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่ถึงประมาณ 11 ล้านคน และมีความสำคัญคือการเป็นศูนย์กลางของการศึกษา ศิลปะ และวัฒนธรรมของฝรั่งเศส โดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 40 ล้านคนต่อปี และเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เราอยู่ที่ ฝรั่งเศสครับอยู่ที่มหานครปารีสผมพา VIP ผมมาเที่ยวอีกแล้วข้างหลังผมเป็น
หอไอเฟลไง
หอไอเฟล
ท่านผู้ชมทุกคนคงรู้จักแล้วอยากจะมามีความสุขของเราในช่วงวันหยุดแบบนี้
เราจะเที่ยวฝรั่งเศสกัน
สำหรับการเดินทางที่น่าสนใจในเมืองหลวงแห่งนี้ก็คือการนั่งรถม้าเพื่อชมรอบๆเมืองนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ
เรามาถึงปารีสปั๊บเราก็ต้องนั่งชมบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยนั่งรถม้าเหมือนโบราณ
มากันแบบ ครับ
เห็นหอไอเฟลตั้งตระหง่านสร้างมาตั้งแต่ปีเลยนะ
1889โดยประมาณ
1889 สูงประมาณ324
ครับ
เมตรเหนือระดับน้ำทะเล
ใช่ครับ โอ้โหเป็นคนมีความรู้มากเนื่องจากว่ามีเชื้อสายฝรั่งเศสด้วยคุณนิรุตผมบอกคุณผู้ชมได้ใช่ไหม
กระเด็นกระเด็นมาหน่อย
<laughs> ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถม้าโคตรเท่เลยสุดยอดของความเท่
ผมว่า ตรงนั้นมันเรื่องที่หนึ่งแล้วนะ
ครับ
ใครๆก็ทำได้แต่ว่าสิ่งที่เราได้เท่ไปมากกว่านั้นคือว่าความสวยงามของต้นไม้เขาอะ
ครับ ฮะ
ใครจะเชื่อว่าใจกลางหอไอเฟลแล้วคุณดูต้นไม้เลยคุณมองไปสิ แล้วถ้าหากว่าคุณมาในฤดูที่ต้นไม้เปลี่ยนสีนะก็จะบอกเลยมันจะเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นส้มเป็นอะไรสวยงามสลับกับสีเขียว มันช่างเป็นบรรยากาศที่ ทุกๆคนน่ะอยากให้ทุกๆคน
ครับ
โดยเฉพาะท่านผู้ชม ได้มาพบกับบรรยากาศแบบนี้ขณะนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ
16 ถึง 19นะฮะประมาณนี้ประมาณ16 องศา
16 องศา ก็ครึมๆมีฝนตก
ครับ
บอกว่าบ่ายนี้ฝนจะตกเราก็โชคดีตอนนี้ฝนยังไม่ตกเราก็เลยเอาประทุนลง
ผมก็เรียนคุณผู้ชมว่าเราเป็นรถม้าไม่กี่คันนะในกรุงปารีสแห่งนี้ครับที่นั่งชมเมืองรอบสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมด้วยกัน
ปารีส แล้วคนมองเราเหมือนกับเราเป็นนักท่องเที่ยวเขามองเราเหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยว
เห็นไหมมีคนมองแล้วก็ คนถ่ายรูปเราเต็มเลยแสดงว่าคุณนิรุตดังหรือว่าเขาถ่ายรถม้า
เขาถ่ายรถมา
อ๋อครับ
แม่คุณผู้ชมครับ การนั่งรถม้าชมเมืองปารีสนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ในการเที่ยวชมเมืองแห่งนี้เลยทีเดียวครับ และในเรื่องของสภาพอากาศของที่นี่ก็ต้องบอกเลยว่า สดชื่นเหมือนที่พิธีกรของเราได้บอกไว้จริง ๆ ครับ
วันนี้เป็นวันหยุดของเขาด้วยไง
วันหยุดนะวันท่องเที่ยววันหยุด
เราก็จะเห็นเนี่ย
ครับ
ชาวเมืองทั้งหลายออกมาเที่ยวกัน
แนะนำเลยครับอากาศดีๆฮะนั่งรถเที่ยวนั่งรถม้าเที่ยวอย่างเราโอ้โหอากาศดีมากวันนี้
เมืองทั้งหลายออกมาเที่ยวกัน
แนะนำเลยครับอากาศดีๆฮะนั่งรถเที่ยวนั่งรถม้าเที่ยวอย่างเราโอ้โหอากาศดีมากวันนี้
เราสามารถนั่งรถอย่างนี้ได้เพราะว่าอากาศเขาไง
ใช่
มันไม่มีมลภาวะ
สิ่งที่รู้สึกได้คือผมว่าสถาปัตยกรรมรอบๆเหมือนอยู่หน้าดำเนินนะคุณรู้นะเพราะมันสีเดียวกันหมดเลยคุมเซนคุมอะไรเรียบร้อยแล้วก็บ้านเรือนก็ตกแต่งสวยงามมากนะครับด้านล่างเป็นร้านรวงด้านบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นี่คือใจกลางนครปารีสตรงนี้อพาร์ตเมนต์แถวนี้ราคาแพงมากนะฮะเศรษฐีหลายคนต่างชาติมาเช่ากันอยู่เยอะแยะเลย
เสียดายจัง ก็ซื้อก็ได้ใช่ไหม
ซื้อก็ได้ครับ
แต่ว่ามันแพงมากใช่ไหม
ค่อนข้างแพง เป็นไงครับทริปแบบนี้
ก็ ขอบคุณมากๆผม ดีใจมากเลยที่ได้พาท่านผู้ชม ชมรอบๆนะฮะใจกลางกรุงปารีสนี่ด้วยรถม้า
ผมดีใจ
ประตูแห่ง Miyajima Miyajima โอโมเตะซันโด ประเทศญี่ปุ่น Miyajima โอโมเตะซันโด เป็นถนนคนเดินเก่าแก่ที่เริ่มทำการค้าขายกันมาตั้งแต่ยุคสมัยเอโดะซึ่งทำให้ที่นี่มีอายุมากกว่า 400 ปีครับ โดยที่นี่จะเป็นถนนคนเดินเล็กๆ ที่มีความยาวประมาณ 350 เมตร แต่เต็มไปด้วยร้านค้าตั้งอยู่รวมกันกว่า 100 เจ้า จนทำให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับนักท่องเที่ยว และยังมีส่วนสำคัญในการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย โดยที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามามากกว่า 5 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งถนนชื่อว่า
โอโมเตะซันโด
นี่ผู้ชมจำแม่นมากเพราะว่าชื่อถนนชื่อนี้มีที่โตเกียวเหมือนกันแต่โตเกียวเขาเป็นถนนขายแบรนด์เนมใหญ่โตแต่นี่เป็นถนน
ใหญ่ๆใหญ่ๆ เล็กๆขายขนมขายอะไรต่ออะไร
ครับ
ของปิ้งของย่างเล็กน้อยๆซาลาเปาซาลาปุ้งซาลาเปาอะไรอย่างนี้นะครับ
นั่นแหละฮะแล้วก็เป็นถนนหลักของเกาะเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะช้อปปิ้งกันอยู่ที่นี่เลย
โอ้นี่ไงที่บอกให้ผู้ชมได้เห็นหน่อยหอยเนี่ยหอยตะโกมเนี่ยหอยนางรมเนี่ย
หอยนางรมนะครับ
ย่าง มีพิซซ่ามีอะไรต่ออะไรนี่ฮะขายของทานเล่นกาแฟไอศครีม
เยอะแยะไปหมดเลย
นี่
เป็นส้มชุบแป้งทอดโอ้นี่
ไงขายอาหารอะไรไหมเต็มไปหมด
ไก่ทอด
โอ้โหเห็นแล้วน่ากินเลยอ่ะ
นะฮะ โอ้โห
สำหรับถนน Miyajima โอโมเตะซันโดนั้น เป็นถนนช้อปปิ้งที่ช่วยสร้างความคลึกครื้นให้กับเกาะ Miyajima เป็นอย่างมากครับ และแน่นอนว่าที่เด็ดของที่นี่ก็คืออาหารสตรีทฟู้ดที่สดใหม่ และส่งกลิ่นหอมยั่วยวนจนทำให้เราอดใจกันแทบไม่ไหวนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในร้านขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือร้านซาลาเปา ร้านนี้ที่คุณเอและคุณนิรุตกำลังเข้าไปใช้บริการนั่นเองครับ
นี่คุณผู้ชมครับเราเดินกันมาเราสัญญากันว่า
ฮะซาลาเปาเหรอ
ซาลาเปาไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดาซาลาเปาที่นี่มีความเจ๋งหลายเรื่องเช่นมีไส้ของเจ้าเนื้อวัวที่เป็นของฮิโรชิมาโดยเฉพาะ
ไส้เนื้อวัว ซาลาเปาไส้เนื้อวัว
โอ้โหสุดยอดแล้วก็มีไส้ที่เป็นเจ้าปลาไหลที่แบบโอ้โหอาหารทะเลแสนแพงที่ชาวญี่ปุ่นชอบทานเอามาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย
แบบข้าวหน้าปลาไหลอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเลยคุณผู้ชมครับ1,280 เยนอันนี้เนื้อโอเค
Beef
beef very hot
hot ที่ไหนอะเย็น no hot
ใช่เหรอไม่ใช่ตรงนั้นก็เย็นตรงนั้นเป็นกระดาษตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อเป่า hot อ๋อโอ้โหโอ้โห
เป้า นี่นี่ นี่อวดหน่อยอวดหน่อยคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมสนิทกันครับเพี้ยอะไรเพี้ยเลย
อ๋อ
อ้าวอ้า
อันนี้ อันนี้ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนี่อวดอวดอวดหันทั้งนี้หันทั้งนี้
ให้ดูก่อน นะ
นี่ครับตัวหนังสือก็เป็นแบบนี้
อันนี้เหรอ
ดูจากแป้งก่อนฮะ
นี่ ปลาไหลเขาทำมาเรียบร้อยแต่ยังเป็นชิ้นๆอยู่นะ
โอ้ข้างในเหมือนกับซาลาเปาหน้าโรงเรียนผมเลย
ไม่ใช่สับมาเละเทะนะยังเป็นชิ้นๆอยู่
ตัวแป้งก็
เนี่ย
ดูเป็น
ยังเป็นเนื้อชิ้นปลาไหล
แป้งแบบอนุรักษ์อยู่
แป้งจะมีสองส่วนไส้จะเป็นหนึ่งส่วน
อร่อยมาก
อร่อยแล้วไม่ต้องมาใส่โชยุอะไรกันอีกมีรสชาติมีพริกไทยมีหอมผัก
คุณผู้ชมครับนี่คือซาลาเปาไส้เนื้อของฮิโรชิมานะครับเป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงที่นี่นะครับญี่ปุ่นเขามี
ไม่กินแล้ว
ความเก่งกาจในการเลี้ยงวัวอยู่แล้วฮะ รสชาติที่ออกมาก็คือตัวไส้เนี่ย เป็นเหมือนเจ้าเนื้อวัวผัดซีอิ๊ว
โอ้
ใส่หอมใหญ่ประมาณนั้นฮะแล้วก็ผัดแห้งๆความโดดเด่นคือมีความหอมของเนื้อวัวแล้วก็มีเจ้าความหวานของหอมใหญ่แป้งค่อนข้างเนียนแล้วก็มีรสหวานเล็กๆนะฮะเข้ากันได้กับตัวเนื้อไส้ข้างในอร่อยมากถ้ามาที่ฮิโรชิมาอย่าลืมมาลองครับเอาอีกไหม
ไม่เอา
คุณผู้ชม
โดโมเลยต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโดโมโดโมคุณผู้ชมฝากร้านนี้ด้วยอร่อยมาก
โดต่อ
นอกจากซาลาเปาแล้ว อาหารขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ของที่นี่ ก็คืออาหารทะเลสดๆ อย่างหอยนางรมไซส์ยักษ์ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้นี่เองครับ
นี่คือหอยนางรมของเกาะ
โอ้โห
Miyajima คุณผู้ชมครับ มีการย่างแล้วก็ให้รับประทานกันที่ Miyajima นี่จะมีร้านแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าหอยเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวฉะนั้นแล้วเขาจะมาปิ้งมาย่างหรือทำหลายๆอย่างทีเดียวฮะอยู่ในหน้าบะหมี่โซบะก็มีแต่หลักๆเราจะนักท่องเที่ยวจะนิยมทานแบบนี้นะครับนี่เขาก็จะแงะให้เรียบร้อยเลยปึ๊บ
นี่ไงไปละ โอ้ ดิ้นดึกๆเลย ยังดิ้นดึกๆอยู่เลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่พี่เอาไป
ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โหใหญ่จัง
โอ
ดิ้นดึงๆอ้ยู่เลย
โห
คนโตตัวนี้ ให้ เหยาะนี่หน่อยใส่ไป
Thank you คุณผู้ชมครับ นี่ตัวเริ่มเทิมเลยหอยนางรมญี่ปุ่นฮะคุณผู้ชมสังเกตดูว่าสำหรับผมเนี่ยทานหอยนางรมมาทั่วโลกแล้วเขาแบ่งมันเป็นแค่2ชนิดแค่นั้นเองฮะแบบอ้วนกับแบบผอม นะฮะแบบอ้วนก็คือตัวอ้วนๆที่มีครีมลักษณะนี้กับแบบผอมก็ตัวบางๆนะฮะบางๆเขาจะรสจัดหน่อยเปลือกนี่ร้อนนะฮะ
ร้อนเลยอย่าไปจับเลยนี่ไง เอโอ
เอ้ยดู เขาจัดการเอาเขาออกจากเปลือกมาเรียบร้อยแล้ว
เอโอ อย่างนิ่มอะฮะท่านผู้ชมแค่วางไปง่ายๆแค่นี้ก็จมไปแล้วเนี่ยนิ่มมากเลย
โอ้ ดูฮะ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหกลับไปติดใหม่เพราะความร้อน
นี่ จริงๆแล้วถ้ามันไม่ร้อนเราจะต้องซดอย่างคุณยุทธชอบสอนไว้ซดจากเปลือกชุบลงไปเลย
ต้องซดต้องซดต้องซด
น้ำจากหอยนี่อย่าทิ้งนะฮะเดี๋ยวยังไม่ทิ้งนะฮะเอาไว้ก่อน
จน
จนปัง
ร่วมสาบานแล้ ว อร่อยมากเลยเขาไม่ให้ทำอะไรนอกจากใส่เลมอนลงไปนิดเดียวเอง
แค่นั้น
แค่นั้นเองจบเลยฮะพอเลย
หอม หอมเปลือก
ที่ไหม้อ่ะ
เลมอนก็อร่อย ตัวหอยก็สดมากเพราะขึ้นจากน้ำเนี่ยไม่เกิน20 เมตรตรงนี้คุณผู้ชมก็มาแล้ว
เดินไปก็จับขึ้นมา
รสชาติดีมากคุณผู้ชม Miyajima ครับ หอย นางรมที่ Miyajima เกาะ Miyajima ของฮิโรชิมาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับมาเที่ยวอย่าลืมมาแวะทานดูครับเจ้าหอยย่างแบบนี้ผมลืมบอกคุณนิรุตว่าผมลืมเอาสตังค์มาคุณผู้ชมฝากจ่ายตังค์ด้วย
ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แหล่งอนุรักษ์ทาคินหลวง Royal Takin Preserve ประเทศภูฏาน แหล่งอนุรักษ์ทาคินหลวงก่อตั้งขึ้นในช่วงปี 2005 โดยมีพื้นที่รวมมากถึงประมาณ 13,000 ตารางเมตร และปัจจุบันที่นี่รับหน้าที่ดูแลตัวทาคินอยู่ถึงประมาณ 30 ชีวิต นอกจากนี้ยังอนุรักษ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์อื่นๆอีก 5 ชนิด และนอกจากจะมีความสำคัญในด้านการอนุรักษ์แล้ว ที่นี่ยังมีบทบาทสำคัญในด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย ซึ่งในแต่ละปีที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากถึงประมาณ 30,000 คน ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
ทำไมต้องมีหลายประตูนะพี่เอ๋
เขาก็ต้อง
พี่เอ๋จะพาผมไปไหนเนี่ย
กันเจ้าตัวนี้เขาบอกกันเจ้าตัวนี้เดินออกมาก็ต้องมีหลายกรงหน่อย
ผมเหนื่อยนะ ตัวนี้ไม่ต้องกัน
ไม่ใช่หมายถึงคนกันตัวด้านในเรากำลังเดินเข้าไปดูด้านในคุณผู้ชมครับ
ตัวนี้ปีนได้ จะพาไปดูตัวอะไร เดี๋ยวก่อนเหนื่อยเดินขึ้นเขาอะ
หายใจสัก 2-3 ทีลึกๆครับ
เข้ามาประตูหน้าต้องเข้าประตูเล็กโค้งคำนับซื้อตั๋วเดินขึ้นเขาเนี่ยขึ้นมา
ครับ
วนวนขึ้นมาเจออีกหนึ่งประตูแต่สวยยังเลยอ่ะ
คุณผู้ชมเราเดินขึ้นมานี่ค่อยๆเดินขึ้นมาคุณผู้ชม
ก็มีร้าน
สูดอากาศบริสุทธิ์สัก 2-3 เฮือกก็จะหายเหนื่อยทันทีเนื่อีงจากอากาศที่นี่บริสุทธิ์มากนี่ครับเข้ามาคุณผู้ชมครับหลักๆที่นี่ไม่ขี้เหนียวสีเหลืองนะครับใช้ได้ทั่วไปเลยสีเหลืองนี่เป็นสีแห่งความมงคลสีแห่งกษัตริย์สีแห่งประเทศ
ม ร้านขายของที่ระลึก นี่ไง โอ้โห นี่สีม่วงนะนี่เป็นไหมนะพี่เอ๋
นะครับ แต่ตกลงที่เรามาที่นี่เราไม่ได้มาดูท่าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าวไม่ได้พามาดูนี่เหรอ
ขอบคุณครับคุณวิรุธฮะ
เอาไม่ใช่นะขอเอางั้นขอโทษ
ฮะมาถึงก็จะชวนไป
อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่ขอโทษ
คุยรุ่นนี้คุณผู้ชมจะชวนคุณผู้ชมมาดูสัตว์
ไหน ไหนอะ
ประจำชาติของภูฏานคุณผู้ชมฮะ นี่คือตัวจำลองนะฮะเดี๋ยวตัวจริงๆเราจะไปดูกันด้านในนะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์เจ้าสัตว์ชนิดนี้เรียกว่าทาคินนะครับ
ตาคิน
เป็นลูกผสมระหว่างวัวแล้วก็แพะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของภูฏานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้านในเจ้าทาคินตัวเป็นๆเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ไหมนะครับดุร้ายไหมหรือว่าเป็นมิตรไหมแล้วก็เขากินอะไรเป็นอาหารเดี๋ยวเลยเขานี้ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอเขาลูกที่ขวาลูกขวาเลี้ยวขวา
ถ่ายวิดีโอเทปมาให้ดูเหอะกลับก่อนดีกว่าโอ้โห
ลูกซ้าย ไม่ใช่ล้อเล่นเดินไปนิดเดียวถึงแล้ว
จริงนะ
จริง
ป่า
คุณผู้ชมเราต้องให้นักท่องเที่ยวเดินนำก่อนเผื่อเสือมา
เดี๋ยวชอบหลอกเลย โอ้โหดูสิโอ้โหเสือมากระตากินก็หมดสิ
ใช่ไหมแต่เขาตัวใหญ่เขาจะโหม่งเอา
ไม่สู้ไม่ไหวหรอกไม่ไหวไม่ไหวช้างยังกินมาแล้วเลยไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวใช่ไหม คุณผู้ชมคงอยากดูแล้วคุณผู้ชมเชิญครับ
ไปครับไปครับ
สัตว์ประจำชาติเลยนะ
และตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมเข้ามาในโซนที่อยู่อาศัยของเจ้าทาคินกันแล้ว และเจ้าสัตว์หน้าตาแปลกๆที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือเจ้าทาคินพระเอกของเรานั่นเองครับ ซึ่งภายในบริเวณนี้เราจะได้เห็นเจ้าทาคินได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย
หุยเราเห็นรูปปั้นแล้วอยากเห็นตัวจริงมาต้องมาตรงนี้ก่อน
อ้าว
มาถึงเนี่ยศูนย์อนุ
นี่เราจะเลี้ยงอาหารยีราฟเหรอ
อาจจะขึ้นช้างนั่งเที่ยว <laughs> เหมือนว่าคุณผู้ชมเราต้องไต่ขึ้นมาถึงวันนี้นะครับ
มันมีสองทางนะ ไต่ขึ้นมาสูงเนี่ยนั่ง
นี่เป็นส่วนแรกของ
เอา อย่างสวยอ่ะนู่นเดินเรียงกันเป็นตับเลย
โอ้
ดีใจตื่นเต้นตื่นเต้น
คุณผู้ชม เจ๋งอ่ะ
โอ้เราเห็นลูกปั้น
แล้วมองนู่นสุดลูกลูกตาเลยแล้วนี่หู
อุ้ยนั่นลูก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  ดูลูกลูก
โห ครับ
ด้วยธรรมชาติก็อยู่ป่าโล่งนะไม่ใช่ป่าทึบเนาะ
ป่าโล่ง ป่าโล่งเพื่อจะทาน
นะโล่ง
กินเขาเรียกอะไรกินเดินกินหญ้าไปหญ้าก็กินคุณผู้ชมเห็นไหมหญ้าเนี่ยกิน
ใบไม้ หญ้า ตากินพวก
นะครับ
เศษลูกสนนะพวกนี้นะถั่วสนพวกนี้
ครับ นั่นไงธัญพืช
ธัญพืช
ได้หมดใบไม้
โอ้ตัวนั้นใหญ่มากเลยพี่เอ๋
สำหรับตัวทาคินนั้นเป็นสัตว์ที่มีลักษณะนิสัยรักสงบและเป็นมิตรครับ มันเป็นสัตว์กินพืชที่มีน้ำหนักตัวราวๆ 250 กิโลกรัมเลยทีเดียว ลักษณะทางกายภาพของทาคินที่ทำให้มันมีความพิเศษกว่าสัตว์ชนิดอื่น เพราะมันมีลักษณะคล้ายวัวผสมกับแพะ และมีกีบเท้าขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตบนยอดเขา และคุณผู้ชมจะสามารถพบเห็นพวกมันได้ เฉพาะในประเทศภูฏาน ทิเบต และทางตะวันออกของจีนเพียงบางส่วนเท่านั้นครับ
อันนี้เป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ
ครับเลี้ยงลูกด้วยนมครับ
เดี๋ยวไปเอาใบไม้ไงเอาใบไม้ให้เขา
เหรอ
ใบไม้ที่เขากินน่ะเขา
ไปดูกัน
มีสต็อกอยู่
ไปดูกัน
ไปดูใกล้ๆ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปดูใกล้ๆ
เมื่อกี้เราเห็นเขาแวบๆคุณผู้ชมยืนคุยกันตรงนู้นปุ๊บมันถึงตรงนี้เขาออกมาเลย
เขาคือใครครับเนี่ย
นี่คือต้นทาคินนั่นเองนะครับอย่างที่บอกให้ลูกผสมเราเห็นใกล้ๆนี่ตัวใหญ่พอสมควรนะนี่ไซส์นี่ประมาณสักน่าจะ100 กว่าโลเกือบ200 โลทีเดียวนะใหญ่พอสมควรนะฮะ
ใช่ใช่พี่เอ๋บอกว่าเขาบอกเขาอนุรักษ์ไว้แล้วก็มีอยู่ที่เดียวในโลกนะอยู่ที่ภูฏานเนี่ยหรืออาจจะเจอที่ทิเบตบ้างก็อาจจะอยู่ในเขตเนี่ยแหละ
เขาจะอยู่ตามเขา แผ่นดินสูงๆทั่วไปนะครับเจ้าทาคินเนี่ยจะอยู่ที่ไหนบ้างทิเบตนะครับอยู่บางส่วนของประเทศจีนและก็ภูฏานลักษณะนี้คือการ อยู่บนพื้นที่สูงนั่นเองเขาอยู่พื้นที่สูงตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปนะฮะถึง 4,000 เนี่ยแถวๆนี้จะอยู่กันเยอะมากคุณผู้ชมฮะ
โอ้1 กิโลถึง4กิโลอะระดับความสูง
ใช่โดยประมาณก็เติบโตในที่สูงเท่านั้นนะครับแล้วก็นี่ฮะหลักๆคือ กินหญ้านะครับกินหญ้ากินเมล็ดพืชนะครับรวมไปถึงถ้าอยู่จีนเนี่ยกินไผ่
ธัญพืช
นะฮะ
30-40 ตัวเท่านั้นเองที่นี่เราโชคดีที่ได้นำภาพของไทคินนี่มาฝากท่านผู้ชมนะครับเนี่ย
ครับ มาไกลๆปกติเขาไม่ค่อยออกมาคุณผู้ชมวันนี้เรามายืนคุณผู้ชมมาปุ้งเนี่ย
ตัวนี้ตัวใหญ่ นอกกำลังเดินตามมาอีก
เขาออกมาเนี่ย นู่นโห
เป็นฝูงเลย
เต็มเลย
1 2 3 4 5 6
นู่นเต็มเลยคุณผู้ชมนู่นอยู่บนนั้นนะฮะ
6 6นะมีทั้งใหญ่ทั้งลูกด้วยนะพี่เอ๋
ครับ คุณผู้ชมนี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราสองคนเดินทางมาทั่วโลกต้องเรียนแบบนี้นี่คือเจ้าสัตว์ลูกผสมที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้พอสมควรนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าแบบดูแล้วเป็นมิตรน่ารักดุเล็กๆนะฮะแล้วก็ดูแบบมีเรื่องเล่าแล้วก็ผูกพันกับประเทศนี้ทำให้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ประจำชาติของภูฏานคุณผู้ชมครับมีโอกาสมาทักทายเขาใกล้ๆแบบเราไม่ได้ไกลยืนตรงนี้อากาศบริสุทธิ์มากต้องเรียนแบบนี้นะฮะ
ดีใจ